พลตรีกวินยาวิชัยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ในฐานะหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางนำกำลังพลร่วมกับสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 32 ลงพื้นที่ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคชุดยาสามัญประจำบ้านพร้อมจัดทีมแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีตรวจสุขภาพเบื้องต้นแก่ทหารผ่านศึก2นายได้แก่พลทหารสาครเทพพรหมวงศ์อายุ 63 ปีทหารผ่านศึกบัตรชั้น 4 ผู้ป่วยติดเตียงและพลทหารสว่างจันสุริยะอายุ 74 ปีทหารผ่านศึกบัตรชั้น 3 ผู้พิการทางสายตาซึ่งทั้งสองรายมีรายได้หลักจากเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการมณฑลทหารบกที่ 32 ให้ความสำคัญกับการดูแลทหารผ่านศึกซึ่งถือเป็นวีรบุรุษผู้เสียสละเพื่อประเทศชาติซึ่งต้องได้รับการดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งกายและใจอันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัว